สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame ครับวันนี้อยู่กับปาลักในเกม My Hero ครับ ฮีโร่พิกเซล หัวข้อในวันนี้คือระบบรูนนะผมอะไรคือรูน 400 อะไรคือรูน 800 ฟังแล้วงงนะฮะแล้วรูนคืออะไร หลายคนที่เป็นมือใหม่อาจจะงง สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นครับรูนเนี่ยจะเปิดก็ต่อเมื่อ คุณพัฒนาตัวละครมาถึง rank A ได้ฮะอยู่ตรงนี้เห็นไหม rank A ผู้กล้าเกรด A เปิดระบบรูนครับผม ซึ่งไอ้ระบบรูนเนี่ย สำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเลยนะฮะ มันคือช่องอาวุธตรงนี้เห็นไหมที่ผมใส่อยู่เนี่ย ไอ้ตรงนี้คือรูน มือใหม่ถ้างงไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ใส่ตรงช่องใหญ่เนี่ย ให้ครบ6ช่องเพื่อเอาโบนัสเซตครับผมอย่างเช่นผมเล่น นักธนูไม้เงี้ยต้องใช้จิตแห่งป่าครับอันเนี้ย6ชิ้น ส่วนถ้าเกิดเป็นนักรบสายไฟจะมีรูนกังหันไฟอยู่นะแต่ละอาชีพใช้รูนไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าจะเล่นสายไหนครับผม อย่างเช่นไอ้พวก เดี๋ยวนะ ช่องรูนนี่อันนี้ นี่ฮะมันจะมีรูนมากมายเลยอันนี้ก็เป็นหยดน้ำ อันนี้เป็นรูนของใครเนี่ย รูน damage ธาตุน้ำครับผมคนเล่นธาตุน้ำทั่วไปไม่ได้จำกัดอาชีพถ้าเกิดเป็นรูนเฉพาะทางก็จะมีชื่อของมันอีกเช่นไหนเอ่ย นี่ฮะอันนี้ที่ใส่ไม่ได้เนี่ยเส้นทางเผาไหม้เนี่ยคือรูนของธาตุไฟครับผมนักรถไฟหน้าที่ของมันคือเมื่อใช้กังหันไฟครับโดน damage ลดลงใส่3อันนะถ้าใส่6อัน กังหันไฟใช้พลังงานลดลง 80% และ กังหันไฟเนี่ย damage ธาตุไฟสูงสุดที่ได้จาก skill เพิ่มอีก 400% ด้วยซึ่งทำให้ตัวกังหันไฟเนี่ยแรงมาก คราวนี้เนี่ย หลักๆการของรูนก็คือคุณแค่ใส่รูนให้ตรงกับอาชีพกับสายการเล่นจบแล้ว นักธนูไม้ก็จะมีรูนของเขาอยู่ของผมก็เป็นไอ้นี่ ปึ๊บเดี๋ยวนะ ดูได้ไหมนี่ ดวงจิตเกิดร่วมของผมอันนี้ของนักธนูไม้ถ้าเป็นตัวธาตุไฟก็อย่างให้เห็นเมื่อกี้กังหันไฟแล้วเกิดอาชีพอื่นมีอีกไหมก็มีอีกหลายอย่างครับผม บัญชาผนึกน้ำแข็งอะไรอันนี้ครับเป็นของใครเอ่ย สวรรค์สังหารผ่าน้ำแข็งอันนี้เป็นรูนของนักรบธาตุน้ำครับเห็นไหมว่าแต่ละอาชีพแต่ละธาตุเนี่ยจะมีรูนของเขาอยู่ดังนั้นครับ ย้ำอีกทีคิดไม่ออกก็ใส่รูนตามอาชีพใส่รูนตามธาตุที่เล่นนะครับจบแล้ว แต่คราวนี้พอไประดับ advance ขึ้นมาปุ๊บคุณจะเคยได้ยินคำว่ารูน400แล้วรูน800แล้วคืออะไรเห็นด้านล่างไหมผมเปิดตรงนี้ดีกว่าเห็นชัดกว่า ปึ๊บอันนี้ฮะด้านล่างครับเห็นคำว่า400ไหมตรงข้างล่าง400 800สีแดงๆเนี่ย เมื่อใส่ครบ6ชิ้นนะครับแล้วทำค่าพลังงานรูนถึง400ได้ ผมจะได้ buff เพิ่มเติมตามที่มันเขียนครับเช่นถ้าผมทำรูนไม้400ได้ จิตแห่งป่าเนี่ย damage ทั่วไปจะเพิ่มขึ้น แล้วบำเถาวัลย์ damage เพิ่มขึ้นตามพลังงานรูนไม้ครับ นี่คือ400ถ้า800มันจะปล่อยท่าเพิ่มเติมใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆสร้าง damage ตามพลังงานรูนไม้นี่คือรูน800เข้าใจนี่คือรูน400 800เนี่ยผมงงตรงนี้ว่าอะไรคือรูน400 800วะผมฟังแล้วไม่เข้าใจตรงนี้ เวลาที่คุณใส่รูนครับมันจะมีค่าพลังงานอยู่เช่นอันนี้ผมเปิดให้ดู เห็นไหมตรงเนี้ย มันเขียนว่าพลังงานรูนไม้22เห็นตรงนี้ไหม ยิ่งเราใส่รูนระดับสูงครับพลังงานยิ่งเยอะอันนี้พลังงานรูนไม้40พวกเนี้ยไอ้พลังงานรูนไม้เนี่ยนะครับมาจาก รูนเล็กที่เราใส่เข้ามา พวกรูนใหญ่จะไม่มีพลังงานนะเท่าที่ดู เนี่ยไม่มีพลังงานแต่รูนเล็กนะครับจึงพลังงานอยู่เช่นรูนไฟเนี่ยบอกว่าพลังงานรูนไฟ22แปลว่าถ้าเกิดคุณเก็บพลังงานที่มันกำหนดได้ของรูนนั้นๆเช่นผมเล่นธนูไม้ผมต้องเก็บพลังงานธาตุไม้ครับผมให้ครบ400ถึงจะปลดความสามารถด้านล่างได้เวลาที่คุณจะปลด รูน400คือเก็บพลังงานตรงเนี้ย เห็นตรงเหนือคำว่ารายละเอียดไหมที่เป็นเลข278เนี่ย ผมยังต้องเก็บอีกประมาณ130หน่วยครับเพื่อให้มีพลังงานรูนเพียงพอในการปลดรูน400ได้ ดังนั้นถ้าเกิดถามว่ารูน400และ800คืออะไรก็คือการเอาไอ้รูนเล็กๆพวกนี้เนี่ย มาใส่ให้ได้พลังงานเยอะที่สุดครับครบ400ปลด skill หนึ่งครบ800ปลดอีก skill หนึ่งนั่นเองถ้าสงสัยไม่เข้าใจจริงถามในคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวอธิบายในคอมเมนต์อีกทีนึงเผื่อใครแบบ มีอะไรติดใจตามไม่ทันอะไรเงี้ย แล้วพวกรูนที่ให้พลังงานเยอะหาจากไหนหาได้จากการเอารูนเล็กๆพวกนี้ครับมาหลอมรวมกัน ผสมผสานเนี่ยผมมากดผสมผสานดูเอาแค่เวล6นะ เห็นไหมเนี่ยผสมเสร็จแล้ว ยิ่งมีรูนเยอะเท่าไหร่ครับคุณก็ยิ่งผสมได้รูนขั้นสูงมากยิ่งขึ้นแล้วคำถามต่อมาคือไอ้รูนพวกนี้หาจากไหนล่ะ มันต้องไปหมดเรือเหาะครับผมนี่ตรงนี้ผมพาไป ที่เรือเหาะครับตรงนี้วิ่งไปเลยด้านขวามือ ในเรือเหาะเนี่ยเวลาที่เราผ่านด่านได้ครับ สู้มอนฆ่ามอนตายเนี่ยมันจะ drop rune เล็กๆมาไอ้ rune พวกนี้เนี่ยสามารถมาผสมเป็น rune ใหญ่ได้ดังนั้นครับถ้าอยากได้ rune ดีๆทำยังไงก็ลงเรือเหาะบ่อยๆครับผม พลังงานเหลือมันจะมีพลังงานจำกัดด้วยนะตรงไหนวะเห็นแวบๆเมื่อกี้ นี่ตรงนี้พลังงานนะไฟฟ้าเรือเหาะเนี่ย ถ้ามีเหลือครับลงดัน เรือเหาะให้ครบเลย พอพลังงานหมดปุ๊บก็ลงไม่ได้ก็ช่างมันแต่พอพลังงานมีก็ลงครับเพื่อเก็บ rune มา rune เล็กๆไปผสมผสมปุ๊บก็จะได้ rune ที่สูงขึ้น rune สูงขึ้นมาก็ทำให้เรามีพลังงาน rune เยอะขึ้นผลคือพอครบ rune 400 ก็ได้พลังงาน เพียงพอเราก็จะทำปลดล็อกความสามารถได้อีกอย่างหนึ่งพอ rune 800 ปุ๊บก็จะทำความสามารถเพิ่มเติมได้อีกอย่างหนึ่งครับซึ่งไอ้ rune 400 800 เนี่ยมีผลมากช่วงท้ายเกมแนะนำว่าให้ลองทำกันดูนะครับโอเคเรื่อง rune จบแต่เพียงเท่านี้ครับสงสัยอะไรสามารถถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะมาคอยตอบให้สำหรับวันนี้ครับปารักและช่อง Thaimetagame ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม My Hero ฮีโร่พิกเซล สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย